เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวของนักศึกษาหนุ่มชาวอินเดียคนหนึ่ง เขาได้ไปหาเพื่อนของเขาที่หอพักแห่งหนึ่งในวันหยุด ซึ่งเป็นเทศกาลดิวาลี จึงทำให้เขาได้ไปพบเจอกับสิ่งที่น่ากลัวที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับฟังพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ในวันเกิดเหตุ เขาได้ไปหาเพื่อนของเขาที่หอพักแห่งหนึ่ง ที่อยู่นอกเมืองออกไป ลักษณะของหอพักนั้นเป็นหอพักชาย อาคารปูนมีทั้งหมดแปดชั้น ชายหนุ่มเดินทางไปถึงเวลาประมาณสองทุ่มแล้ว เขาจึงได้โทรไปหาเพื่อนของเขาให้ลงมารับ เขาไม่รู้ว่าเพื่อนของเขานั้นพักอยู่ห้องไหน เพราะเพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรก เพื่อนของเขารับสายและได้ตอบกลับมาว่า เฮ้ยมึงโทษทีว่ะ ตอนนี้กูออกมาซื้อของข้างนอก เห็นมึงยังไม่มาเลยออกมาซื้อของกินก่อน แต่กูฝากกุญแจไว้กับคนดูแลหอแล้ว มึงไปเอากุญแจห้องแล้วขึ้นไปรอกูที่ห้องได้เลย ห้องกูอยู่ชั้นสอง ห้องสองศูนย์หนึ่งนะ แล้วมึงจะกินอะไรไหม กูจะได้ซื้อไปให้ทีเดียว เขาจึงฝากเพื่อนซื้ออาหารเย็นและได้วางสายกับเพื่อนไป และได้เดินไปติดต่อกับผู้ดูแลหอเพื่อที่จะขอกุญแจไปเปิดห้อง คนดูแลหอเป็นชายชราคนหนึ่ง เขาจึงได้ถามชายชราไปว่า ขอโทษนะครับคุณตา ผมจะมาขอรับกุญแจห้อง สองศูนย์หนึ่ง ที่เพื่อนของผมฝากไว้ให้นะครับ ชายชราจึงได้หยิบกุญแจให้ ไม่ได้กล่าวหรือถามสิ่งใดกับเขาเลย มีแค่เพียงมองหน้าของเขาด้วยสีหน้าเรียบเฉย แล้วเดินกลับไปดูทีวีต่อเพียงเท่านั้น เขาก็ไม่ได้สนใจอะไร รับกุญแจ กล่าวขอบคุณและเดินขึ้นบันไดไปที่ชั้นสอง เพื่อที่จะเปิดห้องเข้าไปพักผ่อน เขาเปิดเข้าไปในห้องและเปิดไฟ ทุกอย่างก็ดูปกติดี เพื่อนของเขาจัดห้องไว้เป็นระเบียบดีเลยทีเดียว เขาจึงจัดการกับตัวเอง อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า และหลังจากที่เขาทำธุระของเขาเรียบร้อยแล้ว ก็มานั่งดูทีวีรอเพื่อนไปพลางๆ เวลาผ่านไปประมาณ สิบห้า นาทีเห็นจะได้ ก็ได้เกิดไฟฟ้าดับขึ้นมา ซึ่งในตอนนั้นเป็นเรื่องที่ปกติมากๆ ไฟฟ้ามักจะดับอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว เขาจึงไม่ได้รู้สึกว่ามีความแปลกหรือผิดปกติแต่อย่างใด แต่เขาก็ได้สังเกตเห็นแสงที่ส่องสว่างวูบวาบบางอย่าง ผ่านหน้าต่างบานเกล็ดใกล้ๆกับประตูทางเข้าห้องที่เปิดเอาไว้อยู่ จนมองทะลุผ่านไปเห็นบานเกล็ดของห้องฝั่งตรงข้าม มีแสงไฟจากหลอดไฟกำลังกระพริบอยู่ เหมือนกับว่ามีไฟตกจึงทำให้หลอดไฟติดๆดับๆ ทั้งๆที่ห้องเพื่อนของเขาไฟดับสนิท ชายหนุ่มเริ่มไม่แน่ใจว่าไฟดับทั้งอาคารไหม หรือว่าไฟดับแค่ห้องเพื่อนของเขาแค่ห้องเดียว เขาจึงตัดสินใจที่จะเปิดประตูออกไปดูข้างนอก โดยใช้ไฟฉายจากมือถือส่องให้แสงสว่างนำทางไป แต่พอเขาเปิดประตูออกไปข้างนอกมองไปรอบๆ ก็พบว่าทั้งอาคารไฟดับมืดทั้งหมด มีเพียงห้องตรงข้ามกับห้องเพื่อนของเขา มีไฟตกหลอดไฟติดๆดับๆ มีแสงไฟออกมาเป็นระยะ เขาจึงพยายามสอดส่องมองลอดผ่านบานเกล็ดเข้าไป แต่ระหว่างนั้นเอง เขายังไม่ทันได้เห็นสิ่งใดภายในห้อง ก็มีเสียงเป็นเสียงเคาะเหมือนคนกระแทกประตูของห้องที่ไฟตก จนมีเสียงดังขึ้นมา ทำให้เขาตกใจ เขาจึงรีบวิ่งกลับเข้าห้องของเพื่อนและปิดประตู เพราะเกรงว่าเสียงนั้นจะเป็นเสียงที่มาจากเจ้าของห้อง ที่อาจจะรู้ตัวว่าเขาแอบมองเข้าไปผ่านทางหน้าต่างบานเกล็ด พอสิ้นความคิดในหัวของเขา ก็มีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งร้องไห้คร่ำครวญขึ้นมาด้วยความเสียใจ บรรยากาศที่ไฟดับประกอบกับเขารู้ว่านี่คือหอพักชาย จะมีผู้หญิงที่ไหนที่จะเข้ามาร้องไห้ในนี้ได้ เขารู้สึกกลัวจนสุดขีด จึงได้วิ่งขึ้นเตียงและเอาผ้าห่มมาคลุมหัวและตัวของเขาเอาไว้ และเกิดอาการตัวสั่นนอนอยู่ใต้ผ้าห่มแบบนั้น เขาไม่กล้าที่จะตามหาต้นตอของเสียง ได้แต่นอนและกลัวอยู่แบบนั้น จนเวลาได้ผ่านไปนานพอสมควร เขาจึงได้เผลอหลับไป เขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าไฟฟ้านั้นมาตอนไหน จนกระทั่งเพื่อนของเขากลับมาจากข้างนอก และได้มาเขย่าตัวเขาเพื่อปลุกให้เขาตื่นมากินข้าว เขาตื่นขึ้นมาด้วยอาการสะดุ้งตกใจและดูหวาดกลัว เพื่อนของเขาจึงถามว่า มึงเป็นอะไรวะ นี่กูเอง มึงตกใจอะไร เขาจึงเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้เพื่อนของเขาฟัง แล้วบอกเพื่อนไปว่า มึง กูว่าที่กูเจอต้องเป็นผีแน่ๆเลยว่ะ เสียงร้องไห้ของผู้หญิงคนนั้นมันน่ากลัวมากๆเลย เพื่อนได้ฟังแบบนั้นก็ได้เริ่มมีอาการกลัวขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด เพื่อนจึงบอกเขาว่า ห้องตรงข้ามกูอ่ะไม่มีใครอยู่นะเว้ย และได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติของหอพักนี้ให้เขาฟัง ประวัติของหอพักนี้ทำให้เขาต้องหวาดกลัวขึ้นมามากกว่าเดิม เพื่อนเล่าว่า ย้อนกลับไปเมื่อแปดปีที่แล้ว หอพักนี้เคยเป็นหอพักหญิงมาก่อน มีนักศึกษาหญิงคนหนึ่งพักอาศัยอยู่ที่หอนี้ที่ชั้นสองนี่แหละ เธอได้กลิ่นเหม็นเหมือนมีอะไรบางอย่างตายมาหลายวัน จนส่งกลิ่นตลบอบอวน จนต้องเดินหากลิ่นเหม็นนั้นว่าอยู่ที่ไหน นักศึกษาหญิงคนนั้นตามกลิ่นมาถึงหน้าห้องเพื่อนสนิทของเธอที่หายหน้าหายตาไปหลายวัน ในตอนแรกเธอก็คิดว่าเพื่อนสนิทของเธอนั้นได้กลับบ้านไปหาครอบครัวจึงได้ขาดการติดต่อไป เธอพยายามจะเปิดห้องแต่ห้องล็อก เคาะเรียกก็ไม่มีใครมาเปิด เธอจึงได้ไปตามเจ้าของหอพัก เจ้าของหอพักจึงได้แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ เอากุญแจสำรองมาเปิดห้องดูไปพร้อมๆกัน จนเปิดห้องเข้าไป ก็ได้พบศพของนักศึกษาสาวเพื่อนสนิทของเธอ เพื่อนได้ทำการปลิดชีพตัวเองด้วยการแขวนคอกับพัดลมเพดานจนเสียชีวิต ตำรวจจึงได้ขอสอบปากคำเธอเพิ่มเติม เพื่อที่จะได้รู้ถึงสาเหตุการจบชีวิตของเพื่อนสนิทของเธอ นักศึกษาหญิงคนนั้นก็ได้ให้ความร่วมมือกับตำรวจด้วยความเต็มใจ เธอให้ปากคำกับตำรวจตามสิ่งที่เธอเคยรับฟังปัญหามาจากเพื่อนผู้เสียชีวิตของเธอมาก่อนหน้านี้ว่า ก่อนหน้านี้เพื่อนคนเสียชีวิตของเธอเคยมาปรึกษากับเธอว่าเพื่อนมีปัญหาทะเลาะกับแฟน เพราะเพื่อนเกิดท้องขึ้นมา แต่แฟนก็ไม่ยอมรับเด็กในท้องว่าเป็นลูกของเขา จึงได้ขอเลิกและขาดการติดต่อไป เพื่อนได้มาปรึกษาว่าควรจะทำยังไงดี เธอให้คำแนะนำเพื่อนไปว่าควรจะขอคำปรึกษาจากผู้ใหญ่ซึ่งเป็นคนในครอบครัวของเพื่อนเอง จะได้ช่วยเพื่อนแก้ปัญหาได้ ยังไงพ่อแม่ก็คงไม่ใจร้ายกับลูก ในยามที่ลูกมีปัญหาหรอก หลังจากให้คำแนะนำกับเพื่อนคนเสียชีวิตไป เธอก็คิดว่าเพื่อนได้กลับไปหาครอบครัวแล้ว เพราะเพื่อนได้หายหน้าไปไม่ได้บอกอะไรเลย จนมาได้กลิ่นเหม็นและมาพบศพของเพื่อนในวันนี้พร้อมกับทุกคนนี่แหละ และหลังจากการเสียชีวิตของนักศึกษาคนนั้น วิญญาณของเธอก็ได้ออกมาหลอกหลอนผู้คนที่พักอยู่ในหอหญิงแห่งนี้ ณ เวลานั้น คนส่วนใหญ่จึงได้ย้ายออกไปกันหมด จนเวลาผ่านไปก็ไม่เหลือใครเลยสักคน จนทำให้หอพักต้องปิดตัวไปและปล่อยทิ้งร้างเอาไว้ จนเมื่อสองปีที่ผ่านมา ก็มีเจ้าของใหม่มาซื้อหอพักแห่งนี้ และได้รีโนเวทมาเป็นหอพักนักศึกษาชายในปัจจุบัน และกูก็ได้เข้ามาอยู่นี่แหละ เขาได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้ว จึงถามเพื่อนเขาไปว่า แล้วมึงไปรู้ประวัติเรื่องของหอพักนี้มาได้ไงวะ เพื่อนของเขาจึงตอบมาว่า ก็เพื่อนสนิทของนักศึกษาหญิงที่เสียชีวิตคนนั้นน่ะ คือพี่สาวกูเอง ตอนแรกพี่สาวกูจะไม่ยอมให้กูอยู่ที่นี่หรอก แต่ค่าเช่ามันถูก กูก็ยืนยันว่าจะอยู่ที่นี่ เพราะคิดว่าเรื่องราวมันผ่านมานานแล้วคงไม่มีอะไรหรอก พี่สาวขัดกูไม่ได้ เลยแค่เล่าประวัติให้กูฟัง แต่ก็ไม่ยอมบอกว่าห้องที่นักศึกษาหญิงคนนั้นเสียชีวิตเป็นห้องไหนกันแน่ ตัวเขาจึงบอกกับเพื่อนไปว่า กูว่านะ น่าจะเป็นห้องตรงข้ามมึงนี่แหละ แต่เพื่อนของเขาก็ยังใจดีสู้เสือ ยืนยันว่าจะยังอยู่ที่นี่ เพราะเพื่อนของเขายังไม่เคยเจออะไรแปลกๆเลยตั้งแต่เข้ามาอยู่ที่นี่ แต่ได้ฟังสิ่งที่เขาเจอมา เพื่อนก็มีแค่เพียงอาการกลัวเล็กน้อย และหลังจากนั้นก็ดูเหมือนไม่ได้ใส่ใจอะไรอีก หลังจากคุยกันเสร็จ ทั้งคืนเขาก็ไม่ยอมนอนเลยจนถึงตอนเช้า พอฟ้าสว่างเขาก็ได้ลาเพื่อนของเขากลับบ้าน และไม่กลับไปที่หอของเพื่อนอีกเลย มีเพียงแค่นัดเจอกันข้างนอก และเช่าโรงแรมนอนแยกออกมา เพราะเขาไม่อยากพบเจอกับวิญญาณของผู้หญิงนักศึกษาคนนั้นอีก